วันนี้ทำไข่เจียวหอยทอด เมนูอร่อยแบบ 2 in 1 ที่สำคัญไข่หนานุ่มไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ เริ่มจากเอาแป้งทอดกรอบผสมน้ำเปล่า แล้วตอกไข่ใส่ลงไปสัก 3 ฟอง ปรุงรสแค่ซอสฝาเขียว ตามด้วยพริกไทยอีกนิดหน่อย และตีส่วนผสมให้เข้ากันดี ด้วยใส่เป็นหอยแมลงภู่นึ่งสุก และใส่ต้นหอมไปด้วย วันนี้จะทอดให้ไข่ฟูแบบไม่อมน้ำมัน เราจะใส่น้ำมันประมาณขอบในถ้วย พอกระทะเริ่มร้อนก็ใส่น้ำมันลงไป ร้อนสัก 30 วิก็ใส่ไข่ตามลงไปเลย ให้ใช้ไฟกลางในการทอด น้ำมันจะค่อยๆร้อนขึ้นและไข่สุกไปพร้อมๆกัน วิธีนี้จะทำให้ไข่ฟูหนา พอขอบเริ่มฟูก็เอาตะหลิวแซะข้างล่าง และวิธีนี้ไม่ควรกลับไข่เกิน 2 ครั้ง ไข่เจียวหอยทอดนี่ตอนเด็กๆพ่อทำให้กินบ่อยมากเลย พ่อที่ทำกับข้าวเก่งนะ พ่อจะมีเมนูแปลกๆมาทำให้กินอยู่ตลอด ไข่ฟูหนานุ่มหอมน่ากินมากเลยค่ะ และเดี๋ยวมาดูน้ำมันที่เหลือจากการทอด น้ำมันหายไปแค่นิดเดียวเอง กินแบบหอยทอดก็ต้องมีถั่วงอกผัด ใส่ซอสฝาเขียวนิดพริกไทยหน่อยและต้นหอม ผัดแค่แป๊บเดียว 4-5 ฉึกก็พอ ตักโปะบนไข่ก็เป็นอันเสร็จ และเมนูวัยเด็กแบบนี้มันกินคู่กับซอสพริกเผ็ดน้อยตราภูเขาทอง ขวดนี้ยอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ รสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มกลมกล่อม ราดซอสไปฉ่ำๆเลยจ้า ไข่หนานุ่มหอยหนึบหนับถั่วงอกกรุบๆเข้ากับซอสมากเลยค่ะ